นอนางมณโฑหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง ณอเณรไม่มอง ดอเด็กหยังก่อ
ต้องนิมนต์ ตอเต่าหลัง
ถอถุง
แบกขอน
ทอทหาร
อดทน
ธอธงคนนิยม นอหนู
ขวักไขว่
บอใบไม้
ทับถม
ปอปลา
ตากลม
ผอผึ้งทำรัง
ฟอฝาทนทาน พอพานวางตั้ง
ฟอฟันสะอาดจัง
บอสำเภากลางใบ
มอม้าคึกคัก
ยอ
ยักษ์ไปฮัดคอน้อง
ใหญ่ ลอเรือ
พายไป
ลอ
ลิงไต่
ราว
วอแหวน ไปฮัดคอน้องแฮง น้องหายใจบ่ออก
เงียบ
เออ ฤๅษีหนวดยาว
สอเสือลาวคะนอง
เออ
หอหีบใส่ผ้า รอจุฬาพระพยอม